วันนี้นะครับก็ได้แวะมา เยี่ยมชม อนุสาวรีย์สถาน พระสถูปเจดีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หรือว่าบริเวณปากน้ำโจโลคลองท่าลาดตำบลบางคล้าอำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองนะครับ ซึ่งอำเภอบางคล้าเนี่ยก็เป็นสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ ตั้งแต่สมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีนั่นแหละครับที่ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้มาแวะ พักค่ายณ ที่ คลองท่าลาดหรือว่า บริเวณปากน้ำโจโล นี่เองนะครับ เพื่อจะรวบรวมไพร่พลกอบกู้เอกราช เพื่อที่จะไปรวบรวมพลนะที่จังหวัดจันทบุรีนะ และก็ ในประวัติศาสตร์แห่งนี้นะครับ ก็เลยได้สร้างอนุสรณ์สถานพระสถูปเจดีย์สมเด็จพระเจ้า ตากสินมหาราชณสถานที่แห่งนี้นะครับและข้างหลังของผมนะครับก็จะเป็น สถูปพระเจ้าตากสินมหาราชนั่นเองนะครับ ก็จะมี บริเวณปากน้ำโจโลนะปากน้ำโจโลแห่งนี้นะก็จะมีพระสถูปเจดีย์เห็นไหมครับ ตอนนี้มันจะอากาศก็จะร้อนนิดหนึ่งนะเพราะว่าเป็น ประมาณสักเที่ยงกว่าๆนี่เองนะก็จะมีต้นไม้แมกไม้นะ สวยงามนะครับแถวๆนี้นะบริเวณนี้ร่มเย็น นะบริเวณสถานที่แห่งนี้ก็จะมีความร่มเย็นนะครับ ก็มันจะเป็นแบบ ติ่งออกมาหน่อยหนึ่งฮะเป็นติ่งออกมาแล้วก็เป็น เหมือนกับเป็นไอ พื้นที่ ออกมาเป็นเหมือนเป็นอ่าวอ่ะเป็นอ่าวนะ แล้วก็มาสร้างสถูปไว้ตรงกลางบริเวณนี้ แม่น้ำที่ ไหลผ่านมาตอนนี้ก็จะเป็นแม่น้ำบางปะกงนะครับ มารวมกันที่ ตรงนี้นะ ก็จะเป็น เลยไปอีกหน่อยก็จะเป็นวัดปากน้ำโจโลนะที่ทาสีทองนั่นเองนะครับเนี่ยคือพระสถูปนะสถูปพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับเนี่ยบริเวณพื้นที่แห่งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์นะเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์นะ นะฮะเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์ แล้วก็มีอะไรฮะเป็นร่องรอย ของ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้มาแวะ ตั้งค่ายครูตรงนี้นะครับ เพื่อจะไปรวบรวมไพร่พลนะฮะ อันนั้นก็จะเป็นใช่ไหมฮะเป็น ล้อมรอบด้วยแม่น้ำบางปะกงล้อมรอบด้วยแม่น้ำบางปะกงนั่นเองนะครับ บริเวณนี้ต้นไม้ก็จะมีต้นไม้ใหญ่ๆนะต้นไม้ต้นค้อ ต้น สะเดา ต้นสะเดา ต้นกระโดน ต้นกระโดน ก็จะเป็นต้นตะแบกอะไรเงี้ยนะต้นตะแบกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยพื้นที่บริเวณแห่งนี้นะครับ ก็จะเป็น บรรยากาศ สวยสดงดงามนะครับ วันนี้แวะมาเยี่ยมชม แวะมาเยี่ยมชม พระสถูปเจดีย์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะ บริเวณ ปากน้ำโจโลนะหรือว่าปากคลองท่าลาดนั่นเองนะครับเนี่ยพระสถูปเจดีย์นะครับ สวยสดงดงามนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ